ตลับอุดผงหลวงปู่เวิน วัดบูรพาโคกเครือ จังหวัดกาฬสินธุ์ รุ่นเจริญพร เป็นเนื้อทองคำตลับอุดผงนะคะ ด้านหลังฝังพญานาคทองคำ ตะกรุดเงินและตะกรุดทอง มีมวลสารพระสมเด็จ และเกศาหลวงปู่เวิน จะสังเกตเห็นผงตะไบทองและตะไบนาคนะคะ รออยู่บนด้านบน มีคำกล่าวจากหลวงปู่ศิลาที่ว่า ถ้าอยากรวยให้ไปกราบหลวงปู่เวิน ทำให้ศิษยานุศิษย์หลั่งไหลไปที่วัดบูรพาโคกเครือเป็นจำนวนมาก รุ่นเจริญพรนี้สร้างในโอกาสครบรอบอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบเก้า ปี ห้าสิบเก้า พรรษา ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด เพื่อนำรายได้สร้างพระมหาธาตุเจดีย์ศรีบูรพา ตลับอุดผงนี้สร้างจำนวนทั้งหมด สามสิบ องค์ ต่อโค้ดด้านซ้ายมือเรา และลันหมายเลขไทยด้านขวามือนะคะ ใบหน้าของหลวงปู่เวิน แกะบล็อกได้สวยงาม คม ชัด มีมิติและสวยงามมาก ด้านบนมีคำว่าเจริญพร เนื้อทองหนาและมีน้ำหนัก หลวงปู่เวินท่านเป็นพระนักปฏิบัติ และมีพลังเมตตาสูงมาก คำสอนของหลวงปู่จะเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความลึกซึ้งตามข้ออรรถข้อธรรม นับเป็นพระเกจิ เพชรน้ำหนึ่งอีกองค์แห่งแดนอีสาน
ข้อมูลพระดีๆยังมีอีกเยอะ กดติดตามไว้นะคะ